หน้ารู้สึกแบบจะหย่อนคล้อย
จะแนะนำเลยค่ะ คือตัว Reborn Lifting
ทำอะไรได้บ้าง มันเจ็บนิดเดียวนะ แต่ดูผลค่ะ แป๊บเดียวหน้าวีทันทีเลยนะคะ หมอแพทย์คะเฟรนช์ฟรายรู้สึกกังวลมากๆเลยค่ะ หน้ารู้สึกแบบจะหย่อนคล้อยแล้วเวลาอยู่ในกล้องมันเห็นชัดมาก
อืม ปัญหาเดียวเลยคือผิวมันหย่อนคล้อย
เขินเลย โอ้ใช่
จะแนะนำเลยค่ะ คือตัว Reborn Lifting เป็น
ทำอะไรได้บ้าง
เอช เอ Hyaluronic Acid บวกกับตัวไหม พี แอล แอล เอ
อ๋อ
ซึ่งไฮยาก็ช่วยเรื่องความชุ่มชื้น ส่วนไหม พี แอล แอล เอ มันช่วยเรื่องการยกกระชับ และก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เนี่ยมันจะตอบโจทย์การทำก็คือมันจะช่วยให้ผิวที่มันดูหย่อนคล้อยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย อย่างวัยเราๆเนี้ยสามสิบมีปัญหาจะไม่ได้เยอะจนถึงขั้นต้องร้อยไหม Reborn Lifting ทำครั้งหนึ่งอยู่ได้หนึ่งปีค่ะ
อืมคุ้มมาก
ปีหนึ่งทำครั้งเดียว
จริงเหรอคะคุ้มมาก
อืมแต่ถ้าจะให้ดีสี่เดือนทำครั้ง
โอเค
อืม ก็จะตอบโจทย์อืม
นี่เป็นครั้งแรกของเฟรนช์ฟรายเลยนะคะ ที่จะมาลอง Reborn Lifting นะคะ ที่ Anjali Clinic ค่ะ เดี๋ยว
ไปเลยไหมพร้อมไหม
โอเคพร้อมค่ะไปเลยค่ะ
โอเค ไปดูกันเลยนะคะ คือรูปหน้าของคุณเฟรนช์ฟรายเนี่ยสวยมากๆอยู่แล้วนะ ซึ่งผิวหย่อนคล้อยเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาเวลาเนี้ยตอบโจทย์เลยตัว Reborn Lifting ช่วยในการยกกระชับผิวเนาะเป็นตัวไหมบวกกับฟิลเลอร์นะคะ ใช้เทคนิคการฉีดเข้าไปค่ะ
ค่ะ
คือมันจะช่วยให้
หน้าลง
ผิวดูอ่อนเยาว์ลง มันก็เลยชื่อว่า
โอเค
Reborn Lifting ค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ กับการทำ Reborn Lifting ให้กับคุณเฟรนช์ฟรายชอบไหมเอ่ย
ชอบมากๆเลยค่ะ คือจะบอกว่าพอหลังทำนะคะ หน้าเนี่ยจะลิฟต์ขึ้นทันที จะมีความเจ็บนิดหน่อย แต่ว่าทาง Anjali Clinic เขาสามารถช่วยให้เรารู้สึกเจ็บน้อยลงด้วยการที่ประคบยาชา แล้วก็ใช้ตัวสัตว์ก็จะช่วยกระจายตัวยาให้มากยิ่งขึ้นนะคะ มันเจ็บนิดเดียวนะ แต่ดูผลค่ะ หลังจากฉีดแป๊บเดียวหน้าวีทันทีเลยนะคะ รู้สึกดีมากๆ ที่สำคัญคือเราสามารถไปออกงานได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมาลองเลยนะคะที่ Anjali Clinic ค่ะ
หลังทำทันที